เหตุการณ์นี้โยมพ่อเล่าให้หลวงพี่ฟังว่าโหนะตอนช่วงนั้นเนี่ยโหเป็นช่วงวิกฤตแล้วก็เป็นนาทีชีวิตของโยมแม่เลย จุดวินาทีวิกฤตชีวิตตรงนั้นเนี่ยก็คือโยมพ่อเล่าให้ฟังว่าคืออยู่ดีๆอยู่เนี่ยโยมแม่เนี่ยไอแรงมากๆไอจนกระทั่งไอเรียกว่าแบบไอโยมแม่ใช้คำว่าเหมือนกับปวดกะโหลกอะปวดสมองเลยทีเดียว ก็ไม่รู้สาเหตุว่าเป็นเพราะอะไร ทีนี้ก็ขับรถไปโหโยมพ่อก็ร้อนใจมากเลยก็บอกเธอนึกถึงบุญนะเธอนึกถึงบุญนะณจังหวะตอนนั้นคือโยมแม่หายใจไม่ออกเลยคุณโยม ก็พยายามประคองโยมพ่อก็เปิดหลวงพ่อเอาพูดให้นึกถึงบุญแต่ทีนี้โยมแม่ก็กลายเป็นหงุดหงิดอีกโอ้โหถ้าตายตอนนั้นนี่สงสัยมี ทุกขติเป็นที่ไปแน่เลยเนาะ <laughs> โชคดีว่าโยม แม่ก็ยังมีบุญอยู่ประคองอยู่ทีนี้ก็ไปถึงที่คลินิกปรากฏคลินิกปิด โอ้โหเหมือน คลินิกปิดเสร็จปุ๊บทีนี้ทำไงโยมพ่อก็อธิษฐานจิตหลวงปู่ครับช่วยด้วยนะครับช่วยด้วยนะครับก็ไปที่โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย พอไปถึงโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยเนี่ยพอปุ๊บหมอตรวจปั๊บ ความดันของโยมแม่เนี่ยปรากฏโอ้โหมันขึ้นมาเนี่ยประมาณ200กว่าๆเกือบ300คือความดันขึ้นสูงมากปกติโยมแม่หลวงพี่ไม่ได้เป็นคนความดันสูงนะ ทีนี้หมอก็บอกว่าอ๋อเนี่ยต้องแอดมิทเข้าด่วนเลยครับเพราะว่าเกิดอาการปอดอักเสบปอด แตก เราก็ปอดแตกเป็นไงตอนโยมแม่เล่าให้ฟัง ทีนี้ก็ปรากฏว่าหมอก็เลยบอกว่าต้องแอดมิทครับก็แอดมิท หมอพอมาถึงปุ๊บตรวจ เป็นหมอศัลย์บอกต้องผ่าปอดเดี๋ยวนี้เราก็ตกใจเฮ้ยผ่าปอดทำไง ตอนแรกเราก็คิดว่าจะต้องผ่าทรวงอกแล้วก็แหวกแล้วก็เอาดึงปอดออกมาแล้วก็เจาะเข้าไปอะไรเงี้ยบอกอ๋อไม่ขนาดนั้น เขาบอกว่ามันเป็นการที่เรียกว่าเจาะปอดเข้าทางด้านข้าง พี่โอเคเจาะปอดก็คงไม่หนักหนาอะไรก็ฉีดยาชาก็คงหายเนาะ ทีนี้หมอฉีดยาชาจริง แต่ปรากฏว่าไอ้ตอนที่ฉีดเนี่ยปรากฏว่าไอ้เส้นเลือดไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะผิวหนังชั้นล่างๆอ่ะมันไม่ได้รับยาชาคือมันไม่ชาว่าง่ายๆ โยมแม่อธิบายเหตุการณ์ตอนนี้ก็คือว่าหลาวเอเนี่ยเข็มเนี่ยที่มันกำลังแทงปอดเข้ามาด้านขวาเนี่ย มันแทงเข้ามานะโยมแม่บอกมันเหมือนหลาวเหล็กอะแล้วภาพมันขึ้นมาเป็นกรรมนิมิตเลยนะ โยมแม่บอกว่ามันขึ้นมาแบบ เหมือนเนี่ยเราเคยเอามีดเนี่ยไปแทงใครที่ปอดอะ แล้วมันแบบ คือมันแทงชั้นแรกมันก็ไม่ค่อยเจ็บใช่ไหมแต่พอแทงชั้นในก็มัน ไม่รู้จะเล่ายังไงอะแต่โยมแม่หลวงพี่เนี่ยเกาะเตียงแน่นอย่างเงี้ยหลวงพี่ก็โอ้โห ขออภัยนะถ้าเกิดเล่าดูจริงจังแต่มันเป็นเช่นนั้นจริงๆมันเป็นเช่นนั้นจริงๆหลวงพี่ก็อโยมแม่สัมมา อะระหังนะสัมมา อะระหังนึกถึงบุญโยมแม่นึกไม่ออก คุณหมอบอกว่าถ้าเกิดช้ากว่านี้นะ ช้ากว่านี้เนี่ยมีโอกาสที่ปอดติดเชื้อและโยมแม่ก็จะกลับดุสิตบุรีโดยทันทีทันใด นะ แต่ทีนี้พอหลังจากที่พอเจาะปอดเสร็จปุ๊บอาการปวดแผลเนี่ยมันยังมีอยู่โยมแม่ช่วงนั้นโหทุกเวทนาแรงกล้ามาก นึกถึงบุญนึกไม่ค่อยออกนั่งสมาธิก็นั่งไม่ได้ร้องแบบ มันปวดอะแต่ทีนี้ก็วันพุธพระอาจารย์ปรเมศท่านก็มาเยี่ยม วันนั้นหลวงพี่ท่านเอาเคสของพี่หมออนุวัฒน์ไปเปิดเรื่องสัมมา อะระหัง 500แล้วก็เล่าเรื่องราวนี้ให้ฟัง คำว่าสัมมา อะระหังเนี่ยไม่ใช่คำพอดีพอร้ายเป็นคำศักดิ์สิทธิ์นักตั้งแต่สมัยพระเดชคุณหลวงปู่ ทีนี้โยมแม่ก็ลองเลย ร้อนวิชาได้วิชามาปุ๊บร้อนเลยอ่ะสัมมา อะระหัง 1สัมมา อะระหัง 2สัมมา อะระหัง 3ภาวนาเรื่อยไปปรากฏว่าพอสัมมา อะระหังที่108หลวงพี่จำตัวเลขได้เพราะตัวเลขนี้เป็นมงคลมากสัมมา อะระหังที่108โยมแม่บอกอยู่ดีใจมันนิ่ง นิ่งนิ่ง มันนิ่งจนกระทั่งโยมแม่บอกว่าความรู้สึกที่ปวดแล้วก็เจ็บมันหายไปโยมแม่หลวงพี่เนี่ยปกติเนี่ยถ้าเวลาคนป่วยเป็นโรคปอดโอ้โหเวลาไปเนี่ย ก็จะนอนแบบโอ้โหนอนแล้วก็แบบ หน้าตาก็จะโทรมแต่โยมแม่หลวงพี่เนี่ยใครมาเยี่ยมก็ตามนะจะบอกเลยว่าเป็นคนป่วย แต่เหมือนไม่ป่วย แต่พอมาดูอีกทีข้างเตียงอ๋อปรากฏมีปอดเทียมของโยมแม่ตั้งอยู่พร้อมกับสายที่เจาะเข้าไป ก็บอกอ๋อเชื่อแล้วว่าป่วยจริง เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยโอ้โหหลวงพี่จำได้เลยว่าในช่วงวินาทีนั้นเนี่ยหลวงพี่บอกตามตรงไม่รู้จะหาที่พึ่งยังไง คำว่าสัมมา อะระหังนี่เป็นคำศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วทีเนี้ยไฮไลท์สำคัญก็คือไอ้ตอนเนี้ยที่หลวงพี่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือตอนช่วงที่โยมแม่หลวงพี่อะ จริงๆแล้วเนี่ยเคสเนี่ยโยมไอ้ทางหมอเนี่ยเขาบอกว่า เวลาถ้าเกิดเข้าโรงพยาบาลแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่นะเคสที่ปอดเป็นอาการแบบนี้ปอดแตกหรือว่าปอดติดเชื้อเนี่ยอย่างน้อยจะต้องอยู่ในโรงพยาบาลอย่างน้อยประมาณเกือบ1เดือน หรือ3สัปดาห์เป็นอย่างน้อย แต่โยมแม่ของหลวงพี่เนี่ยฟันธงแล้วก็ตั้งธงขึ้นมาเลยบอกว่าวันธรรมชัยก็คือเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยจะต้องมางานให้ได้แล้วอธิษฐานจิตกับหลวงปู่เลยบอกหลวงปู่เจ้าคะลูกอยากจะมางานวันธรรมชัยแล้วก็สัมมา อะระหัง 1สัมมา อะระหัง 2สัมมา อะระหังเนี้ยสัมมา อะระหังเรื่อยๆปรากฏเหตุการณ์อัศจรรย์เกิดขึ้นทันทีทันใดเลย หมอเนี่ยเอาผลเอ็กซเรย์มาให้ดูแล้วก็มาเล่าให้ฟังบอกคุณมันแปลกมากเลย อยู่ดีๆเข็มที่มันทิ่มปอดคุณเนี่ยคือหมอฝังต้องฝังถึง2รอบไปนะรอบแรกนี่คือฝังรอบแรก หลุด มันไม่เชิงกับหลุดอะเหมือนกับมันเชื่อมกันไม่สนิท หมอก็ต้องฝังแล้วก็แทงเหลาเข้าไปใหม่อีกรอบนึงแทงเข็มเข้าไปใหม่อีกรอบนึง พอรอบสองนี่คิดว่าแน่นเลยนะ แต่ปรากฏว่าทีนี้หมอบอกมันแปลกมากเลย มันหลุด แต่ไอทีเนี้ยคำว่าหลุดเนี่ยมันไม่ดีนะถ้าเกิดเป็นเคสทั่วไปเพราะว่าเกิดการหลุดเนี่ย ลมเนี่ยหรือว่าเชื้อต่างๆเนี่ยมันจะสามารถเข้าไปได้ง่ายเพราะฉะนั้นจะต้องเริ่มทำแล้วก็นับหนึ่งใหม่เหมือนกับรอบแรกที่หลุดเนี่ยก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ แต่ปรากฏครั้งนี้โยมแม่ฟันธงตั้งธงเลยว่าจะต้อง เข้าวัดให้ได้วันที่27สิงหาอธิษฐานจิตหลวงปู่สัมมา อะระหัง 500ให้ได้เนี่ย ก็ปรากฏว่าเข็มหลุดแต่ลมไม่เข้า เข็มหลุดแต่ลมไม่เข้า ดังนั้นหลวงพี่ก็เลยบอกว่าโหวันนี้นะ ใครก็ตามนะที่ลองฟังหลวงพี่ในวันนี้นะอยากให้ลองเชื่อในสิ่งที่พูด แต่พิสูจน์ที่การกระทำจริงๆนะให้ลองดู อย่างแม่หลวงพี่เอาลองคิดดูเข้าวัดมาปีนี้หลวงพี่เข้าวัดมา11ย่ำ12 11ย่ำ12ปีเนี่ยลองคิดดูแล้วกันโอ้โหสร้างบุญบารมีกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาเนี่ยทำไมจะนึกบุญสักบุญไม่ออกแต่เวลามันเกิดทุกขเวทนาแรงกล้ามันนึกไม่ออกจริงๆดังนั้นลองดูให้เราเนี่ยเริ่มต้นที่ตัวเราก่อนเลย เป็นคอนเซปต์เลยว่าใช้ดีแล้วบอกต่อ